สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับ สอบถามเรื่องเหรียญนะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้ที่ line id 0954124443 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็แนะนำให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ1 บาทหลังวัดตัวนี้นะครับ เหรียญหลังวัดเหรียญ1 บาทหลังวัดตัวนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2525 นะครับ ก็จำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็สอนวิธีดูเหรียญที่มีราคาสูงนะครับ ต่อเหรียญนะครับ ราคาที่ทางช่องผมนะครับ Saranrom Coin Channel รับซื้อนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 5,000 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าเหรียญที่มีราคาสูงนะครับ จะเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้2เหรียญนะครับ นี่นะครับ เหมือนกัน นะครับ ปี 2525 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดไหมวางดีกว่านะครับ ก็ไม่ซูมไม่ค่อยชัดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แต่พอลองดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เหรียญ1 บาทรุ่นนี้นะครับมี2บล็อกนะครับ เพื่อนๆ ถ้าแบบนี้เพื่อนๆก็ น่าจะพอรู้บ้างแล้วนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในวงการนะครับ ก็คือเหรียญ1 บาทตัวนี้นะครับ จะเป็นบล็อก พระเศียรเล็กนะครับที่มีราคาสูงนะครับ ซึ่งผมก็ประกาศรับซื้อเหรียญตัวนี้นะครับบล็อกพระเศียรเล็กตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตยังไงนะครับว่าเป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ เพื่อนๆอันดับแรกเพื่อนๆดูที่ตัวหนังสือก่อนเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ตัวหนังสือจะใหญ่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรเล็ก ตัวหนังสือจะเล็กคมนะครับ ดูช่องว่างระหว่างดอเด็กนะครับ จะแทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับสำหรับบล็อกธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกพระเศียรเล็กที่มีราคานะครับ ช่องว่างจะเยอะนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆดูลักษณะตัวหนังสือนะครับ น่าจะพอชัดเจนแล้วก็เข้าใจนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือจะหนานะครับ ภูมิพลอดุลยเดชแล้วเพื่อนๆดูบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดเล็กกว่านะครับ แล้วก็ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ พระพักตร์จะเรียวเล็กกว่านะครับ ชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ดูช่องว่างระหว่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับพระเศียรตัวนี้ รอเรือ อันนี้ก็จะแคบกว่านะครับตัวนี้จะกว้างกว่าแล้วก็ ตัวหนังสืออีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดเรียวเล็กกว่านะครับตัวนี้ตัวหนังสือจะหนานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ด้านหลังจะไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ พระเศียรเล็กเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 5,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ น่าจะพอชัดเจนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับบล็อกนี้ทางร้านทางช่องผมนะครับไม่ได้รับซื้อนะครับผมจะรับซื้อบล็อกนี้นะครับเพื่อนๆเป็น1 บาทพระเศียรเล็กนะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ดูที่ตัวหนังสือครับนี่นะครับตัวนี้จะตัวหนังสือจะหนานะครับบล็อกธรรมดาแล้วเพื่อนๆดูสังเกตดูบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ตัวหนังสือจะคมนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ดอเด็ก นะครับ แทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับดอเด็กนะครับแล้วก็มาดูบล็อกพระเศียรเล็กที่มีราคานะครับ นี่นะครับ จะเห็นช่องว่างตัวนี้นะครับตัวหนังสือจะคมกว่า พระพักจะเรียวเล็กกว่านะครับนี่นะครับก็เอาตัวอย่างจริงๆเลยนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เหรียญพวกนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตก็มีโอกาสพบเจอนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเหรียญตัวนี้อยู่ที่บ้านเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อนๆลองสังเกตแล้วก็ลองไปคัดดูนะครับ อาจจะเจอตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับเพื่อนๆสามารถส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้ที่ line ID 0954124443 นะครับนี่นะครับของ line ID ของทางช่อง Saranrom Coin Channel นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับราคาตามสภาพนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับนี่นะครับ เหรียญ ปีเดียวกันนะครับ แต่ว่าราคาต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ แต่ด้านหน้าเพื่อนๆดูครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับ บล็อกนี้จะมีราคานะครับ ทางช่องรับซื้อบล็อกนี้ ทางช่องไม่ได้รับซื้อนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ชัดเจนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับสาระความรู้ดีๆพร้อมทั้งการันตีรับซื้อเหรียญที่ประกาศรับซื้อทุกรายการนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้ามีก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับถ้าราคาพอใจทั้งสองฝ่ายก็ผมยินดีรับซื้อให้นะครับนี่นะครับ นี่สวยงามทีเดียวนะครับบล็อกนี้หายากมากนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ